ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ ขอตบหน่อย ลุงพลตีรูปผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ขณะมาเลื่อนการให้ปากคำคดีน้องชมพู่ เมื่อ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายชัยพลวิภา ผู้ต้องหาในคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ ได้เดินทางไปที่สภ.กกตูม เมื่อเช้า เพื่อขอเลื่อนสอบปากคำให้กับคนในครอบครัวตัวเองวงเล็บภรรยาและลูก หลังจากที่มีหมายเรียกเข้าให้ปากคำเพิ่มเติมในคดีน้องชมพู่ จากเดิม วันที่ ยี่สิบ สิงหาคม หกสี่ ขอเลื่อนไปเป็นวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม หกสี่ จากภาพในคลิป ก่อนที่นายชัยพลวิภาจะเดินมานั่งที่เก้าอี้ ได้ใช้มือตบไปที่ภาพของพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ลักษณะการตบคือ ตบหน้า ตบหัว ซึ่งคลิปดังกล่าวได้มีการอัปโหลดไว้หลายช่องของ YouTube และช่องของลูกชาย นายชัยพล ชื่อช่องมนโอม ซึ่งมีผู้ติดตามถึง เก้าหมื่น คน ยี่สิบ สิงหาคมทางพนักงานสอบสวนได้เรียกญาติ ซึ่งเป็นครอบครัวของแม่น้องชมพู่เข้าให้ปากคำทั้งหมด ซึ่งเป็นพี่น้อง รวมพ่อแม่เดียวกัน รวมทั้งหมดประมาณ เจ็ด คน ซึ่งได้แยกการสอบเป็นสองที่ คือที่สำนักงานอัยการจังหวัดมุกดาหาร และที่สภ.กกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร โดยที่สภ.กกตูมได้มีนายชาญหลาโพ อายุ หกสิบเจ็ด ปี กับนางสมควรหลาโพ อายุ หกสิบห้า ปี พร้อมกับนายนรินทร์หลาโพ หรือน้าแต่ อายุ สามสิบห้า ปี เดินทางมาเพื่อพบกับตำรวจในช่วงบ่ายที่ผ่านมา ซึ่งหลังจากสอบปากคำเสร็จได้ปฏิเสธการสัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าว ส่วนที่สำนักงานอัยการจังหวัดมุกดาหารได้มีพ่อแม่และพี่สาวของน้องชมพู่เข้าสอบในช่วงบ่ายเช่นกัน ซึ่งนอกจากครอบครัวน้องชมพู่แล้ว ยังมีนายเสริมสุขพันธ์ วงเล็บน้าชาย นางจุไลพรสุขพันธ์ วงเล็บน้าสาว และลูกชายของนายเสริมและนางจุไลพร ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ จากทาง เฟซบุ๊ก ของคุณวีระหลงสมบูรณ์ได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ให้การและสารภาพคนผิดในบ้าน วันนี้ ยี่สิบ สิงหาคม ท่านอัยการเรียกครอบครัวตาชาญมาให้ปากคำ ประกอบด้วย ตา ยาย น้าแต่ น้าฝน ไปที่สภ.กกตูม อีกชุดคือป้าแตน แม่ชมพู่ น้าต่าย พร้อมสามี และลูกไปที่สำนักงานอัยการ วันนี้อัยการให้ทุกท่านระบายความจริงเกี่ยวกับคดีน้องชมพู่ ตามที่เห็นมากับตา การให้ปากคำวันนี้ เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายตกลงใจเห็นพ้องกัน ถอยคนละก้าว ไม่เช่นนั้นจะพังทั้งระบบ เนื่องจากเกิดความไม่ชอบมาพากล และชาวไทยชาวโลกจับตามอง สำนวนพันหน้า คล้ายนิทาน อัยการดู หนึ่งร้อย หน้าที่เกี่ยวกับลุงก็พอแล้ว สรุปไม่ผ่านจึงต้องสอบปากคำเพื่อหาคนทำผิดตัวจริง จะได้สานต่ออย่างรวดเร็ว ขืนปล่อยไว้ ความเสียหายเกิดขึ้นอีกมากมาย คดีนี้คนทำผิดอยู่ในบ้าน แต่ผู้ช่วยและคนรู้เห็น รวมทั้งเจ้าหน้าที่ ที่มีส่วนร่วม เป็นระนาบกว้างมากถึงขนาดทำให้ระบบยุติธรรมพัง เพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายสูง จึงเรียกครอบครัวใหญ่มาเปิดเผยความจริง จำกัดคนทำผิดอยู่ในบ้านหลังเดียว ที่เหลือกันไว้เป็นพยาน วันนี้ทุกคนเลี่ยงไม่พ้นจึงยินดีพูดความจริง ทั้งหมดตามที่รู้เห็นมา คนทำผิดตกลงใจยินดีสารภาพหมดสิ้นเพื่อโทษหนักจะได้เบาลง ดังนั้นคนทำผิดคดีนี้จึงจำกัดไว้เพียง หนึ่งถึงสอง คนเท่านั้น เพื่อความสงบสุขของหมู่บ้านในวันข้างหน้า คนทำผิดอาจถูกจับวันนี้เลยก็ได้ข่าวใหญ่ ลุงพลป้าแตนได้รับอิสรภาพเพียงในนามไปก่อน รอขั้นตอนอีกนิด ลุงไม่ถึงศาลเหมือนที่ท่านสุวัจน์พูดไว้เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ โซเชียลตัดสินคดี สวัสดีครับ วีระหลงสมบุญ ความคืบหน้าล่าสุด ฟังพร้อมกันทนายตั้มบวชแล้วจะสึกไหม หมายเรียกพยานคดีลุงพลว่ายังไง ความคืบหน้าล่าสุด ยี่สิบ สิงหาคม มีการไลฟ์สดผ่าน YouTube ทนายตั้มสิทธา ร่วม บุญวัดห้วยปลากั้ง หลวงพี่ตั้ม บวชแล้วจะสึกไหม หมายเรียกพยานคดีลุงพล มาฟังพร้อมกันโยม โดยเป็นไลฟ์สดเผยภาพบรรยากาศขณะทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิด หลังจากบวชเป็นพระ จำวัดอยู่ที่วัดห้วยปลากั้ง จังหวัดเชียงราย ก่อนจะนำของกินที่ได้รับการบริจาคจากญาติโยมมาแจกน้องๆ เด็กกำพร้าที่วัดซึ่งหลวงพ่อวงเล็บพระอาจารย์พบโชค เจ้าอาวาสวัดห้วยปลากั้ง พระนักพัฒนาที่อุทิศตนให้กับงานสาธารณกุศลต่างๆ รวมไปถึงกิจกรรมทางสังคมอย่างต่อเนื่อง อุปการะดูแลประมาณ เก้าร้อย กว่าคน หลวงพี่ตั้มกล่าวว่า หลวงพ่อส่งเสียให้เด็กๆเรียนหนังสือและดูแลค่าอาหารกลางวัน หลวงพ่อมีเมตตามาก หลวงพี่ตัดสินใจบวชที่วัดนี้ เพราะเห็นว่าหลวงพ่ออุปการะเด็กเยอะ มาบวชคิดว่าจะช่วยเป็นสะพานบุญให้หลวงพ่อหาค่าใช้จ่ายช่วยทางวัด ขอบคุณ เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชนและ เอฟ ซี ลุงพล ช่วยประสานประชาสัมพันธ์ บริจาคเข้าวัดโดยตรง หลวงพี่ตั้มยังได้กล่าวถึงหมายเรียกพยานคดีลุงพล เรื่องคดีน้องชมพู่ ตำรวจน่าจะยังสอบไม่เสร็จ ขอให้สอบเพิ่มเติมประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของไทม์ไลน์และข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ ก็ให้พยานไปตามปกติ ไปให้การกับตำรวจตามปกติ ส่วนเรื่องคดีความที่ทำอยู่ หลวงพี่ตั้มกล่าวว่าไม่ทิ้งลุงกับป้า เดือนกันยานี้หลวงพี่มีงานอีกเยอะ ตอนนี้มีเวลาเลยมาบวชให้จิตใจสงบได้เจอหลวงพ่อก็ศรัทธาตั้งแต่แรก เวลามาเชียงรายจะขึ้นมากราบหลวงพ่อเป็นประจำ อย่างที่มี เอฟ ซี บอกหลวงพ่อท่านทำนายทายทักค่อนข้างจะแม่น ในคำถามที่ว่าทนายตั้มจะสึกไหม ทนายตั้มบอกว่าฤกษ์วันสึกคือวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม หกสี่ วันพรุ่งนี้ คดีน้องชมพู่จากการพูดคุยของคุณออยนักข่าวช่องสามกับคุณสรยุทธ์ซึ่งมีประเด็นที่น่าสนใจดังนี้ ตอนตามหาน้องชมพู่ไม่มีใครเห็นลุงพล เห็นอีกทีคือออกมาจากภูเหล็กไฟ หลังจากที่ลุงพลบอกว่าตนไปรับไปส่งพระแล้วลุงพลก็กลับมาที่บ้าน ในตอนนั้นมีข่าวว่าน้องชมพู่หายตัวไป จึงมีการตามหาในหมู่บ้าน แต่ก็ยังไม่มีการขึ้นไปบนภูเหล็กไฟ เพราะน้องตัวเล็กคิดว่าไม่น่าจะเดินขึ้นไปบนนั้นได้ การตามหาแบ่งเป็นฝ่ายหญิงและฝ่ายชาย แต่ในกลุ่มผู้ชายที่ตามหาไม่มีใครเห็นลุงพล และมาเห็นลุงพลอีกที คือบริเวณทางลงภูเหล็กไฟ วงเล็บ คนที่เห็นคือเจ๊บุญมา ในท่าทางที่เหม่อลอย ไม่ทักทายใคร เหมือนคนไม่มีสติ และเกิดคำถามที่ว่า ทำไมลุงพลถึงขึ้นไปบนภูเหล็กไฟนั้น จากนั้นชาวบ้านก็หาจนมืด และประสานตามหมู่บ้านอื่นๆก็ยังหาไม่เจอ ประเด็นถัดมาเจอศพน้องชมพู่ลุงพลร้องไห้ ใจจะขาด พร้อมพิรุธโทษคนนั้นคนนี้ ออกตัวเลยว่าน้องตายเพราะขาดอาหาร จนกระทั่งยายตุลซึ่งเป็นคนหาของป่า แต่ไม่ใช่คนบ้านกกอกขึ้นไปบนภูเหล็กไฟ เพื่อไปหาของป่ามาขาย ยายตุลเห็นรองเท้ากระจายไว้ และตะโกนถามว่ารองเท้านี้ของใคร เมื่อเห็นว่าไม่มีใครตอบรับ ก็เลยเอารองเท้าไปวางไว้บนโขดหินให้เป็นคู่ และลงมาจากภูไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านตามสั่ง ยายตุลเล่าให้คนในร้านว่าเจอรองเท้าบนภู คนในร้านก็บอกว่าหมู่บ้านข้างๆมีเด็กหายไป จึงพายายตุลมาพูดคุย และระดมกันขึ้นไปบนภูเหล็กไฟตอนกลางคืน พอใกล้จุดพบศพก็มีคนหนึ่งไปเจอกับรองเท้า และเป็นภาพของลุงพลที่เดิน เลยไปเจอศพน้องชมพู่คนแรกในสภาพเปลือยกาย แล้วลุงพลก็ร้องห่มร้องไห้อย่างหนัก ซึ่งมีเรื่องที่น่าสงสัยก็คือ การที่ลุงพลบอกว่ามีคนทำให้น้องอดอาหารตาย และพยายามป้ายความผิด ไปที่ชายคนหนึ่งที่ติดยาเสพติด และหายจากหมู่บ้านไป ให้ทุกคนล้อมเขาเอาไว้